<coughs> สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็สวัสดี ช่วงค่ำๆในยามค่ำเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ FC อยู่บ้านนะครับ FC เนาะ ก็พักผ่อนเนาะ วันพรุ่งนี้ก็ โอ้ย ไม่ได้ไปไหนจริงๆ นะครับ FC วันพรุ่งนี้ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะไปหรือไม่ไป ต้องรอดูนะครับ FC แต่วันนี้นี่ ช่วงค่ำๆ นี้ครับ อากาศเย็นนะครับ FC เนาะ ก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ครับ FC อันนี้บ้านช่างพงเนาะ โน่นภูตากมองนะครับ FC โอ้ย นี่ครับบรรยากาศเนาะ ช่วงค่ำๆ แบบนี้ครับ FC ดวงอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วเนาะ มา ลมก็หนาว ทั้งลมทั้งหนาวนะครับ FC วันนี้ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นนอนก็ตื่นสายเนาะ ตื่นมาก็หนาวนะครับ FC โอ้ย ลุกตอนกลางคืนลุกมาเข้าห้องน้ำนะครับ FC เนาะ อื้อหือ เย็นครับ FC ขนาดใส่เสื้อเนาะ เดินออกมาแป๊บเดียวเอง หนาวเย็น เฮ้ย หนาวจริงๆ นะครับ FC อ้าว ช่วงนี้ก็น้องมาต๋อยก็มาจากโรงเรียนแล้วเนาะ วันนี้ก็น้องมาต๋อยก็อยู่บ้านนะครับ FC หุงข้าวอยู่เนาะ ก็มานานแล้วนะครับ FC ได้ 2-3 วันแล้วเนาะ ส่วนช่างพงกับแม่มาต๋อยก็ไปกรีดยางครับ FC อยู่ใกล้ๆ นี่นะครับ FC วันนี้ก็ถ่ายคลิปเสร็จก็ไปอาบน้ำนะครับ FC เนาะ ค่ำๆ แบบนี้ ทางบ้าน FC หนาวเหมือนบ้านผมหรือเปล่า ส่วนบ้านผมนี่หนาวสุดยอดเลย ก็ดูข่าวเนาะ ทางภาคใต้นะครับ FC น้ำท่วมเนาะ ฝนตก โอ้ย ทำไมไม่มาตกที่บ้านผมบ้างเนาะ ดินก็แห้งแล้ง ภูเขาก็เริ่มมองดูใบไม้ครับ FC ก็เริ่มแห้งเยอะแล้วครับ FC เนาะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำแล้วนะครับ FC ไม่มีน้ำฝนแล้วทีนี้ ภูเขาก็จะเป็นมีแต่ต้นไม้ กิ่งไม้เนาะครับ FC เนาะ ใบมันหล่น ใบมันร่วงหมดแล้วเนาะ ใบที่แห้งนะครับ FC วันนี้ก็พักอยู่บ้าน เมื่อวานนี้ก็ไปช่วยเนาะ งานบุญหรือว่างานแจกนี่ครับ FC ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ภาษาไทยนะครับ บ้านผมว่าไปงานบุญเนาะ บรรยากาศนะครับ FC ครึมๆ คำๆ ครึ้มแบบนี้ มากว่าดวงอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ FC ก็มัน หนาวเข้าหนาวเข้าแล้วนะครับ FC เย็น ขนาดใส่เสื้อกันหนาวนะครับ FC เนาะ ก็ยังหนาวอยู่นะครับ เมื่อเช้านี้หนาวแต่เช้าจนถึง ตื่นมาเนาะ หนาวตั้งแต่เช้าจน 9 โมงครับ FC นั่งผิงไฟจน 9 โมงเนาะ ออกจากกองไฟไม่ได้เลยนะครับ FC มันหนาวเนาะ บรรยากาศก็หนาวแล้วทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ FC จะเปลี่ยนได้ก็จะเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนให้เป็นฤดูฝนกับ เป็นฤดูฝนดีกว่าเนาะ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวนี่ลำบากกว่ายิ่งกว่าฤดูฝน ไหนจะไปหาเก็บเอากิ่งยางเนาะมาก่อไฟผิงนะครับ FC ยามเช้าเนาะตอนเช้าๆเนี่ย เก็บตามใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่ครับ FC ต้นอะไร FC ดูไหม ต้นนี้ ใบยี่หร่านะครับ FC บ่าวปุ้ย ต้นยี่หร่าเนาะที่ผมปลูกต้นหนึ่ง เอาไว้ ใส่คั่วไก่นะครับ FC เนาะ โอ้ย นี่ก็ข้างบ้านนะครับ FC สุดยอดเลย มีทั้งต้นหวาย บ้านช่างพงก็ โอ้หลังคาสามสีสี่สีแล้วนะครับ FC หลังคาบ้าน มีทั้งสีสนิมบ้างนะ สีแดงสีอะไร มีครบหมดเนาะ เดี๋ยวก็ หนาวสงสัยจะหนาวเข้าสู่ฤดูช่วงปีใหม่เนาะครับ FC เนาะเพราะว่ามันจะหนาวทุกปีเลยนะครับ FC ช่วงปีใหม่เนาะ นี่ก็ยังไม่ถึงปีใหม่นะครับ FC ก็สวัสดีปีเก่า อีก ไม่กี่วันเนาะก็จะถึงปีใหม่นะครับ FC ก็ ถ้า FC ไป เที่ยวเนาะเที่ยวปีใหม่ก็ ขอให้เที่ยวมีความสุขนะครับ FC ก็ขับรถปลอดภัย ถ้าไปโต๊ะไปนอน เขาก็ เตรียม ผ้าเนาะเสื้อกันหนาวไปเยอะๆเสื้อกันหนาวไปเนาะเสื้อผ้านะครับ FC ขาขึ้นไปนอนอยู่บนเขาไปเที่ยวตามน้ำตกเนาะ ไปเที่ยว ช่วงปีใหม่เนาะก็เอาผ้าไปเยอะๆนะครับ FC มันจะ อุ่นนะครับ FC เนาะเวลานอนอยู่ใน ใกล้น้ำตกเนาะ เพราะว่า อยู่ใกล้น้ำยิ่งหนาวนะครับ FC เนาะ น้ำอยู่ที่บ้านผมก็ยังยิ่ง เย็น เท่าน้ำแข็งเลยนะครับ FC อยู่ที่โอ่งเนาะผมใช้ โอ่งนะครับ FC โอ้อาบน้ำก็ยากเนาะ เพราะว่า มันเย็นมันหนาว ครับก็บรรยากาศ ช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับ FC กลับมาหนาวอีกครั้งนะครับพี่ซี ร้อน 2 วัน กลับมาหนาวอีกแล้ว โอ้ย ขึ้นเขาก็ ขึ้นไปแบบนี้นะครับพี่ซี สงสัยจะเดินยากเนาะ เพราะว่ามันหนาวนะครับพี่ซี ถึงอยู่หลังเขานะครับพี่ซี เดินขึ้นหลังเขานี่ ตอนเดินขึ้นนี่ มันเหนื่อย มันเหนื่อยอยู่เนาะ แต่ขึ้นถึงหลังเขานี่มันจะหนาวนะครับพี่ซี เย็นหนาว ช่วงค่ำๆแบบนี้ยิ่งหนักเลยนะครับพี่ซี อย่างว่าผมว่านะครับพี่ซีเนาะ ถ้าใครจะขึ้นไปนอน ไปเที่ยวน้ำตก หรือว่าไปเที่ยวภูเขานี่ ช่วงปีใหม่ เตรียมไปเลยครับพี่ซี ผ้าห่ม เสื้อกันหนาวเนาะ ก่อไฟผิงก็ไม่เท่าห่มผ้านะครับพี่ซี เพราะว่ามันหนาว ขนาดผมนี่ บ้านผมนี่ ผมก็ยังใส่ห่มผ้านี่สองผืนนะครับพี่ซี ยังเอาไม่อยู่เนาะ ร่างกายอบอุ่น แต่เท้านี่ไม่อบอุ่นด้วยนะครับพี่ซี เย็น ยิ่งน้ำค้างลงนะครับพี่ซี หมอกลง โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ยิ่งหนาว อ้าว ก็บรรยากาศก็ช่วงค่ำๆนี้ครับพี่ซี นี่ ลมไม่มีนะครับพี่ซี ลมไม่ค่อยมีวันนี้ แต่ก็เย็นแล้วนะครับพี่ซี หนาวแล้วทีนี้ ก็ขอถ่ายคลิปก่อนครับพี่ซีเนาะ เมื่อวานนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ไปก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่ซี ไปกับช่างพงเนาะ นี่ครับ สุดยอดเลย บรรยากาศช่วงค่ำๆ เอา คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ